Hi everybody สวัสดีเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญนะคะ วันนี้เรามาเรียนบทที่ 1 ความรู้เกี่ยวกับสินค้า บทที่1เนี่ยจะมีแยกออกมาเป็น 5 part เห็นป่ะ มีความหมายของสินค้า ประเภทของสินค้า เอกสารที่ใช้เกี่ยวกับสินค้า ความสำคัญของสินค้าคงเหลือ การแสดงรายการสินค้าคงเหลือในงบการเงิน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ความหมายของสินค้านะคะ มาหัวข้อใหญ่ข้อแรก ความหมายของสินค้า สินค้าเนี่ยหมายถึงสิ่งของซึ่งธุรกิจมีไว้เพื่อขาย หรืออยู่ในกระบวนการ ผลิต เพื่อให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะสินค้าในทางบัญชีเนี่ยหมายถึงสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือเนี่ยจะต้องมี ลักษณะหนึ่งลักษณะใดดังต่อไปนี้ คือ 1 ถือไว้เพื่อขาย 2 อยู่ในกระบวนการผลิต 3 อยู่ในรูปวัตถุดิบหรือวัสดุในการผลิตสินค้า หรือการให้บริการนั้นๆนะคะ มาส่วนของประเภทของสินค้า แบ่งตามลักษณะของธุรกิจก็จะมี 3 ธุรกิจด้วยกัน ธุรกิจแรกจะเป็นซื้อสินค้าเห็นไหม ซื้อสินค้าซื้อขายสินค้าโอเค กิจการธุรกิจที่ 2 ก็จะเป็นอุตสาหกรรม ธุรกิจที่ 3 ก็จะเป็นบริการนะคะ โดยธุรกิจที่1เนี่ยซื้อขายสินค้า สินค้าคงเหลือเนี่ยก็คือสินค้าที่ซื้อและ ถือไว้เพื่อขายคืออะไร สินค้าสำเร็จรูปนะ มา กิจการอุตสาหกรรม สินค้าคงเหลือเนี่ยจะแบ่งเป็น4ประเภทก็คือ 1 สินค้าสำเร็จรูป สินค้าสำเร็จรูปก็คือออกมาเรียบร้อยแล้ว เช่น โรงงานที่ผลิตรองเท้าก็คือรองเท้าที่เป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะรองเท้าหนังที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นงานระหว่างทำ งานระหว่างทำเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าที่ยังไม่เสร็จ เช่นรองเท้าที่ยัง ไม่ติดกาว รองเท้าที่ยังไม่ได้ใส่ เขาเรียกว่าอะไร คือยังไม่เสร็จว่างั้นแหละ 2.3 วัตถุดิบ วัตถุดิบเช่นรองเท้าหนังก็จะมีหนัง รองเท้า ผ้าใบก็จะเป็นผ้าอะไรแบบนี้ส่วนวัสดุโรงงานเนี่ยมัน ถือว่าเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะ เป็นสิ่งของที่นำมาใช้ประกอบการผลิต ไม่ใช่วัตถุดิบหลัก ก็จะเป็นพวกด้าย พวกซิป พวกกระดุมตะปูอะไรประมาณนี้ นะคะ มาข้อที่ 3 กิจการบริการ กิจการบริการเนี่ยสินค้าคงเหลือก็คือต้นทุนงานให้บริการ เช่นค่าแรง ไม่ใช่เช่นค่าแรง ต้นทุนงานให้บริการเนี่ยก็จะประกอบด้วยค่าแรงและค่าใช้จ่ายอื่น ค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวกับการให้บริการ นะคะ นี่คือประเภทของสินค้านะคะ เอกสาร ที่ใช้เกี่ยวกับ สินค้า หนึ่งก็คือใบขอซื้อหรือใบขออนุมัติซื้อนะคะ จะใช้ในกรณีที่สินค้าถูกเบิกไป ถึงจำนวนที่ ต่ำที่สุดแล้ว คือมันใกล้จะหมดอะเราก็ต้องแบบขอซื้อแล้วไหมขออนุมัติซื้ออะไรอย่างเงี้ย โดยระบุประเภทสินค้า แล้วก็จะส่งไปให้แผนกซื้อนะคะ ใบที่2ใบสั่งซื้อ เมื่อเราขออนุมัติซื้อแล้วเนี่ย ก็จะได้รับให้อนุมัติซื้อได้ แผนกจัดซื้อก็จะทำใบสั่งซื้อเพื่อซื้อสินค้าหรือวัตถุดิบนั้นๆใบรับของ ใบรับของเนี่ยแผนกสินค้านะคะ หรือแผนกรับของจะออกใบรับของเพื่อตรวจสอบกับใบส่งของที่ผู้ขายนำมาส่ง พร้อมกับสินค้า ส่วนใบส่งของใบกำกับภาษีหรือใบ กำกับสินค้าเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเอกสารที่ผู้ขายจัดทำขึ้น เมื่อมีการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ จำไว้นะ เป็นเงินเชื่อ โดยต้นฉบับเนี่ยส่งให้กับผู้ซื้อพร้อมสินค้า เพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยได้ตรวจสอบสินค้าที่ได้รับว่าตรงกันหรือไม่ ผู้ขายก็จะเก็บสำเนาไว้เป็นหลักฐานในการบันทึกบัญชี มาข้อ 5 ใบส่งคืนสินค้าหรือใบขอลดหนี้ ใบส่งคืนสินค้าหรือใบขอลดหนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่ผู้ซื้อสินค้านะคะ จัดทำขึ้นเพื่อส่งให้กับผู้ขาย เพื่อขอลดหนี้สินค้าและภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะอะไร สินค้ามันชำรุด มันชำรุดก็เลยต้องส่งคืน ควรจัดทำอย่างน้อย2ฉบับนะคะ ส่งไปให้ผู้ขายพร้อมกับ ส่งเขาเรียกอะไร เป็นสำเนาเป็นหลักฐานเก็บไว้นะ พอมาอันที่6ใบรับสินค้า หรือใบหักหนี้ หรือใบลดหนี้ อันเนี้ยผู้ขายจะได้รับคืนสินค้าใช่ไหม เนื่องจากสินค้ามันชำรุดใช่ป่ะ จากนั้นปุ๊บผู้ขายนะ จะออกใบรับคืน เพื่อไปหักหนี้ แล้วก็ส่งไปให้ผู้ซื้อ เพื่อแจ้งให้ทราบว่าผู้ขายได้บันทึกการลดหนี้ค่าสินค้าและภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สำเนาหลักฐานเก็บไว้เหมือนกัน เราจะได้หักเงินนะ อันนี้เป็นของใคร อันนี้เป็นของลูกหนี้ ลูกหนี้แบบซื้อสินค้าไปปุ๊บ เฮ้ยแกสินค้ามันชำรุด 20% อ่ะ ฉันขอ ลดหนี้นะ เพราะว่าฉันซื้อเชื่อมาแล้วอ่ะ ฉันขอลดละกัน ก็เลยทำใบส่งคืน แล้วก็ขอลดหนี้ไปด้วย ส่วน ผู้ขายก็แบบ รับคืนก็ได้ รับคืนเดี๋ยวทำใบรับคืนให้นะ แบบเนี้ย แล้วก็หักหนี้ให้ด้วยเลย อย่างนี้ พร้อมกันก็คือทำให้ ผู้ขายผู้ซื้อไปใช่ไหมแล้วจากนั้นปุ๊บก็เก็บไว้ด้วยเป็นสำเนาเก็บไว้ด้วย ต่อไปคือใบเพิ่มหนี้ ใบเพิ่มหนี้คือในบางครั้งที่ผู้ขายเนี่ยอาจจะคิดราคาสินค้าต่ำกว่าราคาจริง ขาย10 บาทขาย8คือราคาเต็ม10แต่ขาย8อย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการเพิ่มราคาเพื่อเพิ่มราคาแต่เพิ่มได้ยังไงโทรไปเพิ่มปากเปล่าได้ไหมไม่ได้เนาะก็ต้องทำเป็นเอกสารหลักฐานไปก็คือเป็นใบเพิ่มหนี้นะคะ เพื่อส่งไปให้กับผู้ซื้อเพื่อแจ้งในการเพิ่มหนี้ค่าสินค้าและภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้นฉบับเนี่ยส่งไปให้ผู้ซื้อนะก็คือเราทำใบเซ็นที่มันเซ็นสดอะเนาะส่งไปให้ผู้ซื้อแล้วก็ส่วนสำเนาเนี่ยถ่ายเอกสารเก็บไว้บันทึกบัญชีนะ โอเค เอกสารที่ใช้เกี่ยวกับสินค้าเนี่ยจะมีทั้งหมด7นะคะ1ถึง7เนี่ยมา เรื่องต่อไปความสำคัญของสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือนี่มีความสำคัญมากนะ มีความสำคัญมากยังไงเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน มันสามารถไปแปลงสภาพเป็นเงินสดนะได้เลยอ่ะแบบได้จากการขายอ่ะ รองจากเงินสดและเงินฝากธนาคาร จำไว้นะตรงนี้นะ ก็คือหากสินค้าขาดเนี่ยนะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ สินค้ามันแบบว่า ขาดตลาดและยังขาดมืออย่างเงี้ยอาจทำให้กิจการหยุดชะงักหรือว่าสูญเสียรายได้ได้เลยนะ โดยสินค้าจะมีการหมุนเวียนโดยซื้อมาแล้วก็ขายไป สิ้นงวดก็จะมีการตรวจรับนะคำนวณต้นทุนคงเหลือแล้วก็แผนกบัญชีก็จะบันทึกราคาทุน ของที่ซื้อมาแล้วก็ขายไปยังไงอะไรแบบนี้หากมีข้อผิดพลาด ไหนข้อผิดพลาด หากมีข้อผิดพลาดนะ ก็จะส่งผลกระทบต่องบทันทีงบอะไรบ้าง งบการเงินและงบกำไรขาดทุนงบแสดงฐานะทางการเงินนะคะแล้วก็งบกำไรขาดทุน ซึ่งมีผลกระทบดังนี้ แรกเลยก็คือถ้าสินค้าคงเหลือปลายงวดสูงไป เป็นไง ต้นทุนขายก็จะต่ำกำไรก็จะสูงเกินไป สินค้าปลายงวดต่ำ ต้นทุนขายก็จะสูงเกินไป กำไรก็จะต่ำเกินไป ต้นงวด สินค้าคงเหลือต้นงวดสูงเกินไป เขาเรียกว่าอะไร ต้นทุนขายก็จะ ต่ำเกินไปกำไรก็จะสูงไป สินค้าต้นงวดต่ำเกินไป ต้นทุนขายก็จะสูงเกินไปกำไรก็จะ ต่ำเกินไป เรามาจับทางดูดีๆนะ ก็คือสินค้าปลายงวดเนี่ยกับกำไรสินค้าคงเหลือเนี่ยเห็นไหมกับกำไรมันจะเหมือนกัน มีต้นทุนขายที่มันจะ แตกต่าง ปลายงวดมันสูงเกินความเป็นจริงเมื่อไหร่กำไรมันก็จะสูงเกินไป ต้นทุนขายมันก็จะต่ำเห็นไหม แล้วถ้าสมมติปลายงวดมันต่ำลงนะกำไรมันก็จะต่ำด้วย ต้นทุนขายก็จะ สูง มันแตกต่างกันดูดีๆนะ มีออกสอบนะ ว่าในเรื่องของโจทย์นะจ๊ะ ร้านมีดี มีสินค้าคงเหลือต้นงวด 15,000 บาท ซื้อนี่คือซื้อสินค้านะ ซื้อสินค้ามา 122,000 บาท ส่งคืนไป 4,500 บาท ขายได้ก็คือขายทั้งสิ้นขายอะไรเงี้ย ขายได้ 300,000 บาท รับคืน 6,400 บาท ค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหาร 85,000 บาท สินค้าคงเหลือปลายงวด 17,000 บาท แต่ตัวแดงๆนี่แต่ ตรวจนับ และ คำนวณต้นทุน เป็นยังไง สูงไป 3,000 ทำให้สินค้าคงเหลือ ปลายงวดอยู่ 20,000 ที่จริงมันต้องเป็นเท่าไหร่ 17,000 คราวเนี้ยเราตรวจนับมันเขาเรียกว่าอะไร สูงไป 3,000 77,000 บวก 3,000 ก็จะเป็น 20,000 แล้วโจทย์ให้หาอะไรนี่ ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ ก็คือ 1 แสดงผลการคำนวณต้นทุน สินค้าคงเหลือผิดพลาด ที่มีผลกระทบ ต่องบกำไรขาดทุนนะ แล้วก็สรุปผลกระทบของการคำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือ 2 อย่างเอง ง่ายๆ เดี๋ยวครูพาทำ ส่วนวิธีทำนะ ทำตามนี้เลย ก็คือ ใครแคปหน้าจอได้แคปไว้นะ ก็คือตรงงบกำไรขาดทุนเนี่ยเขียนแบบนี้เลยนะ แล้วก็นี่งบกำไรขาดทุนหัว ตรงนี้นะ กำไรขาดทุนนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นการคำนวณต้นทุนที่ถูกต้อง ถูกต้องจะอยู่อันแรกฝั่งนี้นะคะ ส่วน สูงไป ต่ำไป จะอยู่ตรงนี้ อยู่หน้าที่2เลย จากนั้นปุ๊บ มาดู บรรทัดแรกขายสินค้า ขายสินค้าเนี่ยตามโจทย์แล้วได้ 300,000 หากรับคืนก็คือ 6,400 อันนี้เหมือนกันเลยนะ ระหว่างถูกต้องกับสูงไปมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะ ขายสุทธิเป็นเท่านี้ก็ 3,600 ต้นทุนขายบรรทัดต้นทุนขายเราไม่ได้เขียนอะไรนะคะ เรามาเขียนบรรทัดล่างก็คือสินค้าคงเหลือต้นงวด สินค้าคงเหลือต้นงวด 15,000 ไหม 15,000 นี่เราก็ใส่ 15,000 เหมือนกันเลย แล้วก็ซื้อสินค้าเรามาเขียนตรงนี้ เพื่อที่แบบว่าสะดวกในการคำนวณนะคะ ซื้อสินค้ามาเท่าไหร่ 122,000 บาท หากส่งคืนสินค้า 45,500 เอ้ยไม่ใช่ 40,000 เวลา 4,500 บาทนะ เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่านี้ 117,500 บาท แล้วก็บวกกับ 15,000 ข้างบนเห็นปะก็จะได้ 13,250 บาท ตรงเนี้ยนะ ตรงนี้นะ เนี่ยของสองอันนี้สังเกตไหมเปิดกันเละเลยนะ ระหว่างถูกต้องกับสูงไปแตกต่างกันตรงนี้นี่ตรงที่โจทย์ให้มาเนี่ย สินค้าคงเหลือปลายงวดก็คือ เรานับไปสูงไปเท่าไหร่ สูงเกินกว่าเท่าไหร่ 3,000 บาท มันก็จะไปอยู่ตรงสูงไปก็คือเอา 17,000 เนี่ย คูณ 3,000 ก็ได้ 20,000 แต่ที่จริงโจทย์ก็บอกมาแล้วแหละว่า 20,000 บาท อันนี้บอกครูบอกในกรณีที่ โจทย์ไม่ได้ให้มานะ ก็เอา 17,000 หรือ 20,000 เนี่ยนะฮะ มา ลบกัน ลบกับ 3 เอ้ยไม่ใช่ 132,500 บาท ได้เท่าไหร่ ฝั่งถูกต้องนะคะ จะได้ 115,500 บาท ส่วนฝั่งสูงไปจะได้ 112,500 บาท แตกต่างกันแล้วนะ แล้วก็บรรทัดต่อไปก็จะเป็น เราก็จะได้กำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้นที่ได้มายังไง เห็นข้างบนไหม 293,600 บาท ลบกับ นี่ ถ้าถูกต้องก็จะลบกับ 115,500 บาท ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ 178,100 บาท ส่วนของสูงไปก็จะ ลบ 100,000 เอา 293,600 บาท ลบ 112,500 บาท ได้เท่ากับ 181,100 บาท จากนั้นปุ๊บ อันนี้โจทย์ให้มาอีกแล้ว โจทย์ให้อะไรมา ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเนี่ย ตอนเขียนส่งอาจารย์เนี่ยเขียนตัวเต็มนะ อันนี้อาจารย์เขียนไม่พอ ค่าใช้จ่ายในการขายและ การบริหารนะ 85,000 บาท นี่ อันนี้จะเท่ากันเลย สองฝั่ง ส่วนของถูกต้องนะคะ ดูช่องถูกต้องนะ เอา 7 ไม่ใช่ 178,100 บาท ลบ 85,000 บาท ได้เท่าไหร่ 93,100 บาท ส่วนของ สูงไปเนี่ย เอา 181,100 บาท ลบ 85,000 บาท ได้ทั้งหมด 96,100 บาทนะคะ แตกต่างเท่าไหร่ 3,000 ใช่ไหม 3,000 อันนี้คือยอดสุดท้ายคืออะไร กำไรสุทธินะ กำไรก็จะ ต่ำลง กำไรต่ำลง เพราะอะไร เพราะสินค้าคงเหลือปลายงวดต่ำลง เห็นไหมมันจะสอดคล้องกันนะ ระหว่าง 17,000 กับอันนี้นะ เห็นไหม สินค้าคงเหลือปลายงวดนะ กับกำไรสุทธิจะสอดคล้องกัน คือมันลดลง ส่วนอะไรที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนขาย เห็นเปล่า ต้นทุนขายจะเพิ่มขึ้น เห็นไหม จากอันนี้คือการก่อนหน้านี้นะ ที่เราคำนวณผิดใช่ไหม เราคำนวณสูงไปจะได้เท่านี้ พอมาคำนวณใหม่ เอ้ย มันเพิ่มขึ้นนะ ต้นทุนขายเพิ่ม แสดงว่าปลายงวดลด กำไรสุทธิลด ตามนี้
เมื่อเสร็จแล้ว ตารางเสร็จแล้วเนาะ ให้เราเขียนตรงนี้นะ ด้านใต้ตารางว่าสรุปผลกระทบต่อการคำนวณต้นทุน สินค้าคงเหลือปลายงวดสูงไป 3,000 บาท ทำให้กระทบต่องบกำไรขาดทุนดังนี้ ต้นทุนขายต่ำกว่าความเป็นจริง 3,000 บาท มีบาทด้วยนะ อาจารย์เขียนไม่พอ แล้วก็เขียนไปเท่าไหร่ 115,500 ลบ 112,500 บาท แล้วก็กำไรสุทธิสูงกว่าความเป็นจริง 3,000 บาท วงเล็บ 96,100 ลบ 93,100 บาท ประมาณนี้ รายการสุดท้ายละ การแสดงรายการสินค้าคงเหลือในงบการเงิน งบการเงินมีอะไรบ้าง งบกำไรขาดทุน กับงบแสดงฐานะทางการเงิน ไปงบกำไรขาดทุนก่อนเลย งบกำไรขาดทุนนะคะ สินค้าคงเหลือจะแสดงในต้นทุนขาย แค่นั้นเลย ก็คือไอ้ที่เราคำนวณมาเมื่อกี้เห็นป่ะ แล้วมันจะมีตรงบรรทัดที่เขียนว่าต้นทุนขายใช่ป่ะ ยกอันนั้นแหละมาใส่ในงบ แค่นั้นเลย จบ ไม่มีอะไรมาก ตัดมาที่อันนี้ งบแสดงฐานะทางการเงิน สินค้าคงเหลือ วงเล็บปลายงวดนะ ในกิจการขายสินค้า จะแสดงในสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อจากบัญชีลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่น จำไว้นะ ส่วนกิจการอุตสาหกรรมมันก็ต่อกันนี่แหละ แต่ว่ามันแสดงรายละเอียดแจกแจงเพิ่มเข้าไป ก็จะเขียนว่าสินค้าคงเหลือ แล้วก็เขียนหลบไปอีกนิดนึง แสดงรายละเอียด 4 รายการนี้ก็คือ สินค้าสำเร็จรูป งานระหว่างทำ วัตถุดิบ แล้วก็วัสดุโรงงาน เรียงลงมาตามนี้เลยนะ ห้ามสลับ ประมาณนี้ แค่นี้เอง เนี่ยบทที่1 จบละ